จังหวัดนครปฐมนะคะมีแปดหมู่บ้านในตำบลคลองโยงต้องจมน้ำมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้วค่ะขณะนี้ปริมาณน้ำไม่ค่อยลดระดับลงเท่าไหร่แต่ว่าความช่วยเหลือของภาคประชาชนโดยเฉพาะจากเครือข่ายปฏิรูปที่ดินแห่งประเทศไทยนั้นก็ยังถูกส่งเข้าไปยังพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองตำบลคลองโยงจังหวัดนครปฐมค่ะ
ออดิบหรือต้นบอนถูกลำเลียงจากรถเพื่อขนถ่ายลงเรือ พืชผักเหล่านี้เดินทางมาไกลกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร เป็นเสบียงที่คนต้นทางตั้งใจจะมอบให้กับชาวคลองโยงจังหวัดนครปฐม เพราะพี่น้องที่นี่ได้กลายเป็นผู้ประสบอุทกภัยมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว พืชผักทุกชนิดได้มาจากสวนป่าในภาคใต้ โดยพี่น้องสหพันธ์เกษตรกรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมกับเครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัดจังหวัดตรัง พวกเขาได้รวบรวมสิ่งของที่ได้มาจากพี่น้องในเครือข่าย ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในเขตพื้นที่โฉนดชุมชน
อันนี้เป็นผักพื้นบ้านที่มันมีอยู่ในพื้นที่โฉนดชุมชนทั้งหมด คือคลองโยงนี่มันเป็นพื้นที่ของสมาชิกเครือข่ายอยู่แล้ว แล้วอย่างหนึ่งก็เป็นพื้นที่แรกที่ ได้รับการยอมรับแล้วก็เป็นเป็นเป็นการมอบ โฉนดชุมชนจากรัฐบาลแล้ว อันนี้ก็ มันจะต้องให้เห็นว่าพื้นที่โฉนดชุมชนในเมื่อประสบปัญหาอย่างนี้ แล้วก็เครือข่ายจะต้องมาช่วยดูแลตรงนี้ด้วย
เรือเป็นพาหนะเดียวที่จะนำเครือข่ายจากภาคใต้เข้าสู่พื้นที่ชั้นในของคลองโยง เพราะปริมาณน้ำที่สูงกว่า สาม เมตร แต่ด้วยความตั้งใจของพวกเขา ปัญหาเหล่านี้จึงไม่เป็นอุปสรรค เพราะภารกิจที่มากกว่าการนำอาหารมาให้ คือการเยี่ยมเยือนและให้กำลังใจในภาวะที่หลายคนท้อแท้
ข้อหนึ่งก็ความเป็นเครือข่ายที่เรามีร่วมกันสองก็ความเป็น คนอยู่ในสังคมเดียวกันถึงแม้จะไม่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันในช่วงที่เขามีความยากลำบากมีความเดือดร้อน เราก็มีความเดือดร้อนแต่เราเดือดร้อนน้อยกว่าเขาเรายังมีจะกินอยู่ในยามที่เราเดือดร้อนเรากรีดยางไม่ได้ยางราคาถูกอย่างเงี้ยแต่เรายังมีจะกินยังมีที่หลับนอนอยู่แต่เขาว่าไม่มีเลยตอนนี้ที่กินก็ไม่มีที่จะหลับนอนก็ไม่มีเขาต้องสูญเสียทรัพย์สินบางคนต้องสูญเสียถึงชีวิตอย่างเงี้ยเราก็ต้องช่วยเขาก่อนยังไงก็
ป้าก็ดีใจนะคะที่มามาเยี่ยมเนี่ยชาวคลองโยงชาวคลองโยงก็ดีใจมากปลื้มใจคือว่า มันมันเรียกว่าทีแรกมันก็ท้อแท้พอเห็นมาอย่างเงี้ยก็ดีใจมากค่ะทางนั้นมาช่วยทางคลองโยงแล้วนี่คะแต่นี่ถ้าของถ้าเกิดทางภาคใต้นั่นมั่ง ทางชาวคลองโยงก็ต้องช่วยค่ะ ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะที่มาช่วยชาวคลองโยงค่ะต้องบอกขอขอบคุณด้วยกับทุกๆคนค่ะที่มาช่วยเหลือเนี่ยค่ะ
แม้น้ำเหนือจะไหลมาอย่างไร้ทิศทาง แต่ธารน้ำใจจากอันดามันสู่ลุ่มน้ำท่าจีน ยังคงไหลบ่าอย่างต่อเนื่อง พวกเรามีทิศทางการต่อสู้ที่สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน จึงทำให้การดูแลใส่ใจความรู้สึก เป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดสำหรับเพื่อน ที่จะมอบให้เพื่อนได้ในยามนี้ นักข่าวพลเมืองตำบลคลองโยง จังหวัดนครปฐมรายงาน
โอ้โหมีตู้เย็นไหม